วันนี้นอนห้องนอนรวมเนาะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวถ้าอาจารย์จะมาพักห้องนี้แบบว่า ห้องนี้จะกว้างหน่อยเผื่อจะแบบว่า
ไม่ได้ทำอะไรเลย เข้าไปก่อนเขาลองเข้าไปเลย อืม นอนได้กี่คนได้สี่เหรอ
สี่ค่ะ
อืม
สี่คนค่ะ
อืม โอ้มีกระโถนด้วยเวยเหอะ
ใช่ใช่ของเก่า
อืม ดีจังสวยงาม
อาจารย์มาวันนี้อากาศดี ปกติก็จะไม่เย็นขนาดนี้วันนี้เย็นที่สุดละ
อืม
ตื่นเช้ามาวันนี้22 23แล้วรอบๆก็มีแค่ แล้วก็ ปกติเขาก็จะจอดรถกันข้างหน้า
จอดพออยู่แล้ว40-50 คน
พอค่ะด้านหลังก็จอดได้แล้วฝั่งนู้นก็จอดได้ค่ะด้านของเรา
อืม
ฝั่งนู้นก็จอดได้ ฝั่งที่ตรงนู้นจอด
อืม
อาจารย์จะทานข้าวตรงไหน
ตรงไหนก็ได้จ้ะแล้วแต่เราเลยเอาที่สะดวก
อาจารย์เลือกได้เลย จะนั่งในร้านก็ได้หรือกลัวว่าเดี๋ยวคนมาจะพักอาจารย์ไม่ได้พักหรือว่าจะนั่งตรงเรือนไทยตรงนู้นก็ได้
อ๋อ ได้ได้เลยเอาที่มันเงียบเงียบสงบหน่อยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวคนมามันจะเยอะเกิน
ได้ ใช่ใช่เดี๋ยวจะ
ได้เลยได้เลย
อาจารย์
อาจจะเริ่มกินตอน8 โมงเนาะ
ได้ค่ะได้
ได้ หมายถึงว่าเราจะทำเสร็จก็คือน่าจะประมาณ8 โมงใช่ไหม
ก็ก่อนหน้านั้นก็ได้ค่ะจะได้ทำเลยอาจารย์
อ๋อ แล้วแต่เราเลยก็ถ้าพร้อมก็ได้เลย
ได้ได้
ได้จ้ะ เออ
ได้ค่ะได้งั้นเดี๋ยว
อืม
เชิญอาจารย์ไปตรงนั้นเดี๋ยวไปเสิร์ฟ
ได้ตรงไหนนะ ไอ้นี่มันปีนขึ้นไปได้ไหมเนี่ยอันนี้คือเดินได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้
น่ารักมากเลย
คนมา แต่ก็โดนฝนโดนอะไรไม้จะ
เลยอยู่ตามเลยไป
ก็เลยอยู่
อันดีจ้าดีจ้า
น้องทีมบ้านทางต่าง
อ๋ออ๋อแบ่งกันไปเป็นบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือดูแล
ได้ตรงนี้เลย
อาจารย์รับเป็นน้ำอะไรดีคะ
น้ำเปล่าจ้ะ
น้ำเปล่า เย็นหรือว่าปกติ
น้ำเปล่าปกติเลย เดี๋ยวอาจจะต้องไปเอาของในรถไอ้ถุง กระเป๋ายังไม่ได้หยิบมาใช่ป่ะ เดี๋ยวค่อยไปหยิบทีหลังก็ได้ พวกแบรนด์น่ะมันอยู่ในนั้นอ่ะ
อาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงเนาะ
ได้
อาจารย์ใช้กระมังมาเอง
ได้ไม่ได้เอามาแต่เรามีมาถ้ามีเอามาให้อาจารย์ขอบคุณมากเลย
อ๋อเดี๋ยว นี่ ได้เลย กระโถนไม่ได้ใช้กระโถน
กระโถนมีเดี๋ยวเอาไปใช้ในห้องเออ
อ๋อได้ ของพี่หมีรับเป็นน้ำอะไรดีกาแฟอะไร
ขออนุญาตนะคะอาจารย์
อ่า
น้ำแข็งด้วยไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องจะเอาน้ำธรรมดาพอ
ได้ค่ะได้ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำแล้วเดี๋ยว
ได้จ้ะขอบคุณมากเลย
อาจารย์ไม่ทานน้ำเย็นเหรอคะ
ไม่ทานปกติ
ถามจะได้เตรียมให้ได้ไหมว่าน้ำไม่ทาน
เออเอาน้ำมาเย็นได้ขอบคุณมากเลย
จ้า เพราะว่าหนูเอาน้ำเย็นใส่ในตู้ไว้ให้อ่ะ
อ๋อ
4 ขวดแล้วก็เอาวางข้างนอกไว้ให้แค่2 ขวด
อ๋อ
จ้า
เอาน้ำธรรมดาได้เลย
ด้านบนก็เอาน้ำธรรมดาเนาะ
จ้ะ
ขออนุญาตนะคะพี่ น้องยังน่าจะไม่ได้ลงมา เข้าได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เออ โอเค อืม บรรยากาศดีนะที่นี่ เป็นสถานปฏิบัติธรรมของ ครูลิลลี่ ครูลิลลี่สอนภาษาไทย วันนี้เขาเชิญมาอาจารย์มาบรรยายโอ้กว้างใหญ่ไพศาลสวยงามอลังการ งามวิจิตรพิสดารเลิศล้ำ น่าเหมาะกับการปฏิบัติธรรมน่าเอา คนที่อยากฝึกปฏิบัติจริงๆมา อืม สวยงาม น่าไป เขาจะปฏิบัติถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่เขาจะมีคอร์สปฏิบัติของเขาแต่ว่าก็จะฟรีนะแล้วแต่ ใครจะร่วมบริจาคใครจะร่วมสละได้หมดแต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยจะไม่มี ถ้าเราจะมาใช้ก็ใช้สถานที่ได้เขาอนุญาตแต่ว่าต้องเป็นวันธรรมดา เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคอร์สของเขาก็จะมีคนมาร่วม
ผมค้าง
อืม
ไม่ค้าง
ของอาจารย์อาจจะค้างนะ แต่ว่าในไลฟ์อ่ะ
ใช่ในไลน์ไม่
เออ
ไม่
จริงๆมันจะค้างไงใช่ อาจจะค้างต้อง refresh ใหม่ ไม่ได้หยิบโทรศัพท์มา
อาจารย์โทรศัพท์ผม
อยู่บ้านพุทธมณฑา ของคุณลิลลี่ อยู่ใกล้ๆบ้านอาจารย์นี่เองขับรถแค่ครึ่งชั่วโมงปะเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงขับรถแป๊บเดียวถึงแล้ว
อ๋อไม่อ๋อ ค้างไปบางช่วงครับอาจารย์
เออใช่มันกระตุกเน็ตมันไม่ดี ลัดเลาะเกาะแกะมา บรรยากาศดีสถานที่ดีมาก
แต่ก็ยังพอดูได้อยู่ มันอาจจะเป็นที่ ของผมไม่ อาจารย์ระวังชุดนะครับ อาจารย์ คนอื่นอาจจะไม่กระตุกมันเป็นเพราะกระตุกเพราะสัญญาณผม
อืม
เพราะเราอยู่สถานที่ตรงนี้ไงครับ มันก็เลย อันนี้เรามา
อาจารย์ช่วยพระธีระด้วยช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
จะโดนสึก
อ๋อ
สงสัยจะโดนสึกไงครับ พระมหาธีระ
โดนแล้วเหรอ
เนี่ย ก็เขาบอกให้ช่วยด้วยสงสัยจะโดนสึกหรือเปล่า
สปอนเซอร์อาหารแมวอาหารแมวนี่มาทุกวันไปไหนก็มีคนจะซื้ออาหารแมวมาให้อะนะ อาหารกูเนี่ยไม่ค่อยมีอาหารแมวเนี่ยบาน ทุกวันนี้กูจะแดกอาหารแมวแทนอาหารกูแล้วทุกวันเนี้ย ขอบคุณคนที่เอาอาหารแมวมาให้ด้วยนะ แต่บางคนซื้ออาหารแมวเลียแมวเปียกอะไรมายี่ห้อเดียวกับที่อาจารย์ใช้อยู่ที่บ้านเลยซื้อมาบานเลย อู้ถ้าอาจารย์มีบ้านแบบนี้คงจะดีน่าดูเนาะ แขกไปใครมาอาจารย์หนีหลบได้ อยู่บริเวณนี้ห้ามเข้าบริเวณด้านนอกนี่มาได้มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมานั่งสมาธิ เหมาะมากเลยนะ ถ้าอาจารย์ยังอยู่เป็นฆราวาสอยู่อะทำได้สบายอย่างเงี้ย ค่อยๆทำค่อยๆหาที่ทาง ทำแบบของคุณลิลลี่อย่างเงี้ย โอ้ทำแบบทำดีมาก ดีมากๆเลยค่อยๆทำไป มีสัก10 ไร่20 ไร่ทำสถานที่ปฏิบัติเล็กๆอย่างเงี้ยนะทำหอปฏิบัติธรรมเล็กๆ ธรรมชาติธรรมชาติ อีกปีเดียวทำไม่ทันแล้วทำไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วเอาไว้ ค่อยว่ากันหลังจากนั้น ไม่ทำแล้วสถานที่ปฏิบัติถ้าทำก็คือทำวัด ทำวัดให้เป็นสถานที่ปฏิบัติถ้าวันหนึ่งอินทรีย์บารมีเพียงพอจะทำให้ใหญ่โต ให้รองรับคนให้ได้มากจะทำแบบ ให้มันแบบ ไม่เกินประโยชน์ให้มันพอดีกับประโยชน์ให้มีต้นไม้ใบหญ้าให้อยู่กับป่ากับเขา ให้อยู่กับความวิเวกหลีกเล้น ไม่ประดับประดาตกแต่งอะไรมากมายนอกจากธรรมชาติ รอกินข้าวเขากำลังไปทำอาหารให้ ถ้ามีคนถวายเอาไหม ไม่เอา รับมาคือให้อาจารย์ไปใช้สถานที่ ยินดี ยินดีแต่ถ้าให้อาจารย์เลยอาจารย์ไม่รับมีคนถวายที่ดินให้บริจาคที่ดินให้อาจารย์10 ไร่อาจารย์ไม่เอา วังน้ำเขียว อาจารย์บอกว่าค่อยไว้ถวายอาจารย์ตอนอาจารย์บวชถ้าตอนเป็นฆราวาสไม่ต้องบุไม่ต้องมาเอาให้อาจารย์ เราจำไว้ทรัพย์สมบัติพัสถานอะไรก็แล้วแต่ที่มีเกินค่ามีมูลค่าเกินกว่าพอดีอาจารย์ไม่รับ อาจารย์ไม่รับอาจารย์จะต้องเป็นผู้ขวนขวายในการซื้อเอง ลดราคาให้อาจารย์ได้ ช่วยอาจารย์จ่ายได้แต่อาจารย์ไม่รับฟรี ไม่รับ ในฆราวาสไม่รับถ้าในพระรับหมด พิจารณาตามเหตุตามปัจจัยแต่ถ้าเป็นฆราวาสไม่รับอะไรที่มีมูลค่ามากไม่รับ มากเกินไปที่ดินบ้านรถไม่รับ อาจารย์จะเป็นคนซื้อเองช่วยอาจารย์จ่ายได้ช่วยการบริจาคได้ แต่ถ้าให้บุคคลคนเดียว ให้เลยไม่รับ วันนี้อากาศเย็นเย็นกำลังดี ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย พระปัจเจกพุทธเจ้าจะมี กี่องค์ที่เกิดมาเกิดในระยะเวลา91กัปครับ ไม่มีใครรู้นะตอบไม่ได้มันก็มีกี่องค์พระพุทธเจ้าไม่เคยบอก มีไม่เยอะหรอกพระปัจเจกก็ไม่ได้หาง่าย วันนี้ลากยาวเลย9โมงเช้าถึง4โมงเย็น วันนี้ลากยาวเหยียด อาหารมาแล้วนะ เราต้องไปเอาของที่รถนะ พวกแบรนด์พวกอะไรเดี๋ยวกินจะได้ทีเดียว กระเป๋า ยกถุงกระดาษมาเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องไปหลายรอบกับกระเป๋าอาจารย์เนี่ยนะ สวัสดีจ้า หมาที่นี่ใจดีไหมเนาะ
จะดีค่ะ
ใจดีทุกตัวใช่ไหม
ขี้เล่นค่ะอาจารย์
อ๋อ อ้วนทุกตัวนะ
ออกจากบ้านแต่กี่โมงคะเนี่ย
ออกมา6 โมงกว่า ไม่คิดว่าใกล้ไงคิดว่าไกล
อาจารย์อยู่แถวไหนอะคะ
หนองจอกอะบิ๊กซี บิ๊กซีหนองจอก
เดียว
นิดเดียวไง จอก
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 เดียว
นิดเดียวไง
ตรงไฟแดงข้างหน้า
อืม
มันก็จะมาออกทางเส้นอีกเส้นหนึ่ง ใกล้บางท่านก็ว่าใกล้กว่าบางท่านก็ว่าไกล
มันเห่าอะไร
แมวแมว
ไม่ถูกกับแมวเหรอ
ไอ้ด้าด้าเขาขึ้นไปอยู่ข้างบน
แมวไม่อยู่ต้นไม้ครับ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกลงมาเหรอ โอ้ตกข้างเลยนะ ทำไมมันดูเหมือนเป็นหมาออทิสติกเลยอ่ะ มันดูอ่องๆอ่ะ
หูตกข้างหนึ่ง ลิ้นดำใช่ไหมเนี่ย แล้วลิ้นดำเอา มันเซอร์ด้วยอาจารย์เมื่อกี้มันชนนะ
เออก็ว่ามันดูอ่องๆไว้ว่าแต่ว่ามันน่าจะเป็นออทิสติกหรือเปล่า ดูขามันเดินมันแบบมันเหมือนล้นๆอ่ะ
เดินเขย่งนะครับอาจารย์ ไป
หมาอ่องอ่ะ อืมดีดีดี เสื้อเดือนหน้าจะประมาณต้นเดือนนะ รอจะเดี๋ยวรอกับข้าวเขากำลังทำกับข้าวอยู่ ทำกับข้าวมากินที่นี่ มันเดินชนไปเรื่อยเลยวะ ไม่เต็มในหมาตัวเนี้ย หมายังมีไม่เต็ม <laughs> ยังมีเออนะหมาเนี่ย